สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนี่ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูต้นมะเขือยาวที่นี้ปลูกไว้ค่ะ ตอนนี้ก็ได้ผลผลิตแล้วนะคะ ก็ได้ลูกละต้นนะคะ ลูกสองลูกต้นก็มีค่ะทุกคนนี่แต่ว่าเริ่มได้ผลผลิตใกล้ได้เก็บทานแล้วนะคะ แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งเนี่ยที่เพื่อนๆอย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะคะ ข้างหน้าเขาจะมีอาการใบแห้งค่ะทุกคน เดี๋ยวนี้จะซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ คือนี้พยายามที่ที่จะดูแลในส่วนของอาการใบแห้งนะคะ แต่ว่าทำยังไงก็ก็ไม่หายนะคะ ทุกคนก็ยังมีอาการใบแห้ง แต่ว่าก็ยังเป็นดอกแล้วก็ออกผลให้ให้ได้เก็บทานค่ะทุกคน นี่นะคะ นี้ก็เลยแบบลองวิธีง่ายๆนะคะ ทุกคนโดยการตัดกิ่งมะเขือทิ้งไปนะคะ ที่มีอาการใบแห้งค่ะทุกคนก็ได้ผลออกมาดีนะคะ พอเขาแตกกิ่งออกมาใหม่เนี่ยค่ะ ทุกคนเขาก็จะแบบแตกใบเขียวเลยค่ะ นี่นะคะ ทุกคนถ้าเทียบกับต้นอื่นๆที่นี้ไม่ได้ทำการตัดกิ่งเขาทิ้งไปนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ ที่ปล่อยให้เขาออกดอกแล้วก็ติดผลนะคะ เขาก็จะมีอาการใบแห้งแบบนี้เลยค่ะมุมกว้างให้ทุกคนดูนะคะ นี่คือมุมกว้างนะคะ นี่ค่ะ ต้นพี่ๆนะคะ เขาก็จะมีอาการใบแห้งค่ะ แต่ว่าต้นนี้นะคะ ที่นี้ทำการตัดแต่งกิ่งใหม่ค่ะ ทุกคนก็จะประมาณนี้นะคะ สวยๆเลยค่ะ